สวนใบด่างป้าเดือนงามงาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนขอบคุณหลายๆ เดทคนใบด่างมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวนใบด่างป้าเดือนกำลังงาม ฝนตกเมื่อคืนงามงาม งามคัก เบิ่งแหน่แตกยอดว่าซั่น อันนี้ต้นนั้นพวงมาลัยป้าเดือนกำลังงาม อัปเดตมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ต้นพวงมาลัยของป้าเดือน งามคักงามแน่เบิ่งแหน่ สิได้เปลี่ยนกระถางใหม่อยู่ งามหลาย ยามมื้อเช้านกฮ้องดีดีเนาะค่ะเนาะ นี่น่ะนกฮ้อง อันนี้ป้าเดือนเพาะต้นยอกำลังขึ้นอีกแล้ว ใบยอกำลังหลายเนาะค่ะเนาะ เพาะไว้ อันนี้สนใบด่างป้าเดือน งามงาม ป้าเดือนได้หลายต้นแล้ว งามคัก นกฮ้องดีดียามมื้อเช้า ต้นใหญ่แล้ว ฟังเสียงนกฮ้องเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปเท่านี้ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีค่ะ